เดี๋ยวครั้งนี้ผมจะติดข้างบนเลยครับ
อ๋อจะติดข้างบนนู้นเลยเหรอ
วันนี้เลย
โอ้เอาเลยเอาเลยมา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 นี่นะมินินเขาบอกเขาจะไปติดข้างบนนู้นเลยนะโอ้โหดูสุดเอื้อมเนี่ยโอ้โหดูเพื่อนๆนี่ ถึงกับเขย่งบนโซฟาเลยนะ
มินินฟินเฟอร์
อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆมินินสวัสดีเพื่อนๆหน่อยครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มินินจะมาทำอะไรครับไหนบอกเพื่อนๆหน่อยสิ
จะมาตกแต่งผนังครับ
จะมาตกแต่งผนังผนังอะไร
ผนังเพราะว่ามันเปื้อนมินชอบไปปีนป่ายเอาเท้าไปที
ผนังไหนผนังไหน
แม่ แม่ผนังนี้
อ๋อนี่เนี่ยนี่เพื่อนๆนี่เป็นผนังบ้านนะนี่เป็นรอย
โอ้โห แม่ก็เลย
เท้ารอยมือของมินินน่ะเขาไปเหยียบไปเตะไว้เนี่ยแบบเนี้ยแบบเนี้ยเพื่อนๆแบบเนี้ยเนี่ยแล้วก็ผนังมันเป็นรอยนะแม่เขาเลยทำไมทำไงนะ
มินินฟินเฟอร์ ซื้อสติ๊กเกอร์มาแตะ
สติ๊กเกอร์ใช่ไหมแม่เขาซื้อสติ๊กเกอร์มาให้มินินแปะตกแต่งเพื่อให้มันสวยงามมากขึ้นใช่ไหมดีกว่าเป็นรอยดำๆใช่ไหมที่แม่เขาซื้อมาให้อ่ะไหนดูสิ
ใช่ค่ะ
อ๋อแบบนี้เหรอแบบนี้เหรอ โอ้นี่เป็นสติ๊กเกอร์แบบเป็นลายเหมือนพวกการ์ตูนญี่ปุ่นนะแล้วข้างในเป็นยังไงแบบเปิดให้เพื่อนๆหน่อยสิครับไหนไหน
ปี
โอ้นี่ฮะเพื่อนๆนี่เป็นแบบนี้นะเป็นลายเนี่ย มีลายต่างๆนะ
เดี๋ยวดูข้างหลังมันจะ
ข้างหลังจะมีลายตามแบบนี้เลยนะนี่เป็น ลายเด็กผู้หญิงเด็กผู้ชายมี
มีขนมเค้กด้วย
มีสิ่งของขนมเค้กใช่ไหมอ่า
มีตู้ มีตู้ขนมคัพเค้กด้วย
มีขนมคัพเค้กด้วยเหรอโอ้โหมินินบอกว่า
มีหนูน้อยบวกแดงด้วย
ขนมของโปรดนะอ๋อหนูน้อยหมวกแดง
มีคริสต์มาสสีฟ้าด้วย
มีต้นคริสต์มาสสีฟ้า
แล้วมี birthday มีหมีมีอะไรทุกๆอย่างเลย
มี birthday วันวันเกิดนะโอ้โหนี่มีขนมนี่มีตู้ขนมด้วยนะ
อุ้ย
แฮมเบอร์เกอร์ก็ม
แล้วมีไอศครีมรสมะนาวแสนอร่อยของมินินด้วย
ี มีไอศครีมของโปรดมินินด้วยนะครับโอ้โหนี่มีสวนผลไม้ดอกไม้นะ
มี มีมีนี่ด้วยของขวัญเซอร์ไพรส์
อะไรครับ โอ้โหนี่มีลายเยอะแยะมากเลยนะเดี๋ยวมินินเขาจะมาติดกำแพงให้ดูนะเพื่อนๆนี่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 ตัวอย่างตัวอย่างนี่นี่ที่มินินเขาติดไปแล้วนี่
ว้า
นี่ครับเพื่อนๆนี่คือตัวอย่างนะที่มินินเขาติดมานะ
วโอ้ my god
เดี๋ยวมินินเขาจะแปะลายนี้ดูนะเพื่อนๆนี่มีมีลุงมีหัวใจมีดวงดาวนะอ่ะมินินยังไงครับก่อนอื่นทำไงครับ
ก่อนอื่นเราต้องแกะสีขาวๆก่อน
อ่ามินินบอกว่าแกะสีขาวๆก่อนนะ
Okay.
แกะเพื่อให้มันเห็นแต่ตัวสติกเกอร์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้โหดูดูดูนี่
ถ้าเราไม่แกะมันจะแกะ
ไหนไหนไหน
ยาก
ไหนพ่อขอดูหน่อยสิ
ถ้าเราแกะสีขาวๆแล้วมันแกะ ง่าย
อ๋อนี่นะพอแกะมามันก็จะเป็นตัวตัวแบบนี้นะเพื่อนๆแล้วก็สามารถแกะไปติดได้เลยนะเริ่มติดสายรุ้งก่อนเลยนะครับ อ่าติดบนบนผนังเลยนี่นี่แบบนี้เลยนะ
มินินฟินเฟอ
โอ้โหเนี่ย
ร์ อุ้ย เพื่อนๆครับ
สวยงามสายรุ้ง
เพื่อนๆครับมีดาวยักษ์กับดาว
ไหนมีดาวด้วยเหรอดาวด้วยเหรอ
นี่ไง
โอ้มีดาวด้วยอ่ะติดไปเลยมันต้องคู่กับสายรุ้งหรือเปล่าฮะให้มันอยู่ใกล้ๆกันอ่ะฮะใช่ไหมให้มันเป็นกลุ่มเดียวกัน
ดาวดาวมันก็ต้อง ดาวมันอยู่ที่ไหนก็ได้อยู่ในท้องฟ้าก็ได้
อ๋อดาวอยู่
ดาวอยู่ที่มืดๆก็ได้เป็นการแสดงด้วยก็ได้
ใช่ไหม เป็นได้มีแสงสว่างนะถ้าดาวอยู่ในที่มืดๆใช่ไหมโอ้โหนี่นี่นี่
โอ้เพื่อนๆครับ
อะไรครับอะไรครับอะไรครับ
ดาวอันนี้ใหญ่มากเลยยาวมากเลย
โอ้โหนี่เป็นสติ๊กเกอร์แนวยาวเลยนะติดเลยติดเลยโอ้โหติดสูงกันเลยเหรอโอ้ดูเพื่อนๆดูไม่เล่นโอ้โหขึ้นไปสูงบนนู้นเลยนะ โอ้โหยังถึงใช่ไหม
มันพัดมันพลาสเตอร์มันพลาสเตอร์
โอ้โห นี่นะโอ
มันพลาสเตอร์ที่แปะแผลเลยอ่ะ
้ อ๋อมันยาวๆลายเหมือนพลาสเตอร์แปะแผลเลยใช่ไหม
อันที่สวยมากอันที่สวยมากกว่าจะเก็บไว้
โอ้ดูมินินสนุกสนาน
อันสุดท้าย
อ๋อมินินอยากเก็บอันสวยๆไว้สุดท้ายนะโอ้โหนี่เหมือนพ่อเลยนะเวลาพ่อกินลูกกินก๋วยเตี๋ยวอ่ะพ่อจะชอบเก็บลูกชิ้นไว้กินทีหลังเลยนะเนี่ยฮะ นี่ยืนบนโซฟาเลยนะนี่แล้วก็
เพื่อนๆครับ
ติดไปกระโดดไปเลยนะ
ใคร
อะไรครับอะไรครับ
เพื่อนๆคนไหนอ่านออกคำนี้ไหมครั
ไหนไหนไหนอะไรอะไร
บ เพื่อนๆใครคะ
คำว่าอะไรอ่ะ
คำว่านี้คะ
มินินอ่านออกเปล่า
เพื่อนๆคนไหนอ่านออกกันบ้างครับอย่าลืม กดเข้าได้ด้วยนะครับกลุ่มกุ้งกิ้งกิ้งกิ้ง
อ๋อเพื่อนๆคนไหนอ่านออกก็ให้กดกระดิ่งกุ้งกิ้งเหรอฮะใช่เหรอมันใช่เหรออ๋อ
ถ้าถ้าดูในศัพท์เข้าดูในโทรศัพท์นี้ก็ได้แล้วเจอคลิปนี้อย่าลืมกดอย่าลืมกดไลค์กระดิ่งกุ้งกิ้งกิ้งกิ้งกันเลยค่ะ
เดี๋ยวพ่อพ่อแปลให้นะพี่นินบอกว่าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยอ่านคำนี้ออกนะ ให้ กดติดตามใช่ไหมกด subscribe ช่องมินินแล้วก็กดกระดิ่ง
เป็นในโทรศัพท์และในคลิปนี้นะคะ
ด้วยนะ จ้าอย่าลืมนะครับมินินเขาฝากไว้นะ
กิ้งกิ้งกระดุงกิ้งกิ้ง
Okay.
แผ่นต่อไปมินินเขาก็
แล้วก็ทำ
เลือกลายมาติดให้ดูนะครับ
แล้วก็ แล้วก็ทำเหมือนเดิม
ทำเหมือนเดิมเลยใช่ไหมอ่ะลอกลอกตัวสีขาวออกก่อนใช่ไหมเพื่อให้แกะง่ายขึ้น
ถ้าเราแกะมันจะแกะง่าย
นี่นี่เพื่อนๆนี่ นี่ลอกแบบนี้เลยนะอ่า
โอ้แกะมัน หัวติ่มไปด้วย
ลอกหัวติดมาด้วยเอาแกะออกมาได้
มันเยอะมากสวยทุกอันเลยครับ
นี่นะมินินบอกว่าเนี่ยมันเยอะมากสวยทุกอันเลยเฮ้ยมีนี่ต้นต้นแอปเปิลเหรอ
อันนี้ไม่น่าอันนี้สวยมีดอกไม้เยอะเก็บไว้อัน
อ๋อนี่นี่พ่ออยากได้ต้นแอปเปิลมาติดใต้ลุงอ่ะได้ไหมอ่ามีลุงอยู่บนต้นแอปเปิลอ่ะได้ไหมไหนติดตรงนี้ให้พ่อหน่อยเร็ว
ลุงมันอยู่ตรงท้องฟ้านะต้นไม้มันอยู่เครื่องพื้นจะไปอยู่ข้องกับ
ใช่ ได้ไงเหมือนมี
ต้นไม้ได้ไหม
มีลุงมาอยู่บนต้นแอปเปิลไงเอออย่างนั้นนะสวยงามไหมเป็นกลุ่มแบบนี้สวยงามเป็นจินตนาการของเด็กนะนี่
ยาก
นี่อยากจะติดแบบไหนติดได้เลยนะเพราะนี่เป็นผนังบ้านของเราเองนะ อ่านว่าอะไรอ่านว่าอะไร
G A R D Garden
การ์เด้นแปลว่าอะไรอ่ะ
สวนหญ้าอย่างนี้
อ๋อเป็นสวนนะเหมือนสวนแบบ สวนหญ้าสวน <laughs> สวนสาธารณะแบบนั้นเหรอพ่อก็ไม่ค่อยรู้ภาษาอังกฤษนะเนี่ย
ทำกะ ทำการเด้นก็ต้องอยู่ตรงนี้
อ่านี่การ์เด้นนะโอ้โห
ดอกไม้ก็ต้องอยู่ตรงนี้
เป็นเป็นสวนดอกไม้ใช่ไหมเออ
ดอกไม้มีต้นแอปเปิลด้วย
มีต้นแอปเปิลไว้เก็บกินด้วยนะครับ
เดี๋ยวครั้งนี้ผมจะติดข้างบนเลยครับ
อ๋อจะติดข้างบนนู้นเลยเหรอ
วันนี้เลย
โอ้เอาเลยเอาเลยมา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 
ผมจะเอาคนนี้มาเป็นคนทาสี
นี่นะมินินเขาบอกเขาจะไปติดข้างบนนู้นเลยนะโอ้โหดูสุดเอื้อมเนี่ยโอ้โหดูเพื่อนๆดิ
โอ้โห
ถึงกับเขย่งบนโซฟาเลยนะ โอ้นี่นะติดแล้วหนึ่งตัวนะอ๋อนี่นี่แอบมาติดตรงนี้ด้วยเหรอมินินอ๋อนี่นี่ตรงไหนมันมีรอยดำแล้วนะมินินก็มาติดไว้เพื่อให้มันดูสวยงามมินินนี่นี่นี่ดำอีกนี่อ่าเรามาติดไว้เพื่อให้มันดูสวยงามขึ้นนะ
ใช่ สูงมากเลย
เอ อนี่นะปิดรอยดำไว้นะ
ไม่จะเอาลูกซ้ายขวาขึ้นลง
อ่าเลยเอาเลยเอาตาม
ใหญ่มาก
ตามจินตนาการมินินเลยติดได้เลยครับเออตรงนั้นแหละ
ซ้ายขวาขึ้นลง แล้ว
นี่นะโอ
เพื่อนๆดูสิมีเกม
้
Nintendo Switch ด้วย
ไหนไหน
Nintendo Switch
อ๋อ Nintendo Switch เหรอไหนไหนเออใช่ใช่ใช่
ทอย Nintendo Switch
โอ้นี่นะ ทันสมัยมากเลยสติ๊กเกอร์เนี่ยนะโอ
นี่ไม่น่าเชื่อเลยในนี้ในสติ๊กเกอร์จะมี
้
Nintendo Switch ได้
มี Nintendo Switch ด้วยนะโอ้ติดข้างบนเลยเหรอ นี่นะครับเพื่อนๆสติ๊กเกอร์ติดผนังมันสามารถ รีมูฟติดแล้วลอกออกมาได้นะไม่ทิ้งคราบกาวไว้ที่ผนังนะนี่แบบนี้นะเนี่ยเนี่ย เหมือนตัวเนี้ยติดแล้วมันไม่ชอบใจแล้วก็ เปลี่ยนที่ย้ายได้นะ นี่แบบนี้เลยนะครับดีมากดีมาก
All around the mulberry bush, the monkey chased the weasel. The monkey thought 'twas all in good fun. Pop goes the weasel. A penny for a spool of thread, a tuppence for a needle. That's the way the money goes. Pop goes the weasel.
มินินเขาก็เอาสติ๊กเกอร์มาแปะผนังที่เป็นรอยเปื้อนนะที่แม่เขาซื้อมาให้นะครับ เพื่อตกแต่งให้ผนังสวยงามนะเพื่อนๆสามารถเอาไปลองเล่นได้นะแต่อย่าไปแปะผนังบ้านคนอื่นนะต้องแปะผนังบ้านเรานะครับ
เพราะเดี๋ยวคนอื่นเขาว่าเรา
ใช่เดี๋ยวคนอื่นเขาว่านะไปแปะบ้านเขาได้ไงนะเพื่อนๆคนไหนชอบใจก็ฝากกดติดตามช่องมินินฟินเฟอร์เป็นกำลังใจให้มินินด้วยนะครับ วันนี้มินินขอตัว ไปแปะสติ๊กเกอร์ต่อนะครับบ๊ายบาย
ย่าดูเฮนโดสวิ
All around the mulberry bush, the monkey chased the weasel.
มิ นินฟิน
The monkey thought 'twas all in good fun. Pop goes the weasel.